ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ลุงเด่นมีเมนูมานำเสนอนะครับวันนี้ครับนี่ครับ ต้มยำปลาหมึกนะครับปลาหมึกนะครับ ต้มยำน้ำข้นเหมือนเดิมวันก่อนมีคลิปต้มยำปลาบึกไปแล้วครับแต่ว่า วันนี้ผมมาดึกๆแล้วก็ ของอาจจะไม่ครบเท่าไหร่จริงๆมันมันจะขาดเอ่อ เห็ดฟางครับถ้ามีเห็ดฟางเห็ดพวกนี้เห็ดนางฟ้าเพิ่มจะจะอร่อยครับ เครื่องปรุงมี ตะไคร้บ้านเรามันเยอะนี่เก็บหลังบ้านครับขาอ่อนๆนะครับเก็บเอามาจากบ้านยา ขาอ่อนๆขาสำคัญในการดับคาวดับกลิ่นนะครับขาพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูนี่ก็มีหลายแบบนะบางทีจะมีพริกขี้หนูสวนพริกชี้ฟ้าพริกกะเหรี่ยงพริกบ้านพริกหลายอย่างครับตัวนี้ต้องพริกขี้หนูสวน ทุบพอแตกแต่นี่ยังไม่ได้ทุบนะครับทุบพอแตกมันจะให้กลิ่นความหอมของพริกครับแล้วก็ มะเขือเทศนะครับนี่มะเขือเทศแล้วก็ น้ำพริกเผานะครับแล้วก็นมสด วันก่อนคลิปก่อน อ่าเมื่อคืนนั่นแหละผมทำอ่าต้มยำ ปลาบึกแต่วันนี้ก็เดี๋ยวมันจะเสียของครับเดี๋ยวครึ่งหนึ่งนะครับจะทำเป็นต้มยำปลาหมึกนะครับอ่า จุดแก๊สตั้งแก๊สไปเลยครับทำง่ายๆเพื่อนๆซื้อ มาทำเองก็ได้นะครับ จะเป็นปลาบึกหรือว่ามีกุ้งใส่เพิ่มก็ได้ครับนี่ครับทำง่ายๆก็ก่อนอื่นเลยก็ตั้งแก๊ส ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบของเรารอลงไปใส่ง่ายๆเองนะครับ ผมเมื่อวันก่อนเนี่ยที่ผมทำปลาหมึกนะครับปลาบึกนะครับ ใช้มะนาวต้มยำน้ำข้นใช้มะนาวผมว่าดีกว่าน้ำมะขามเปียกเยอะเลย จะได้กลิ่นของมะนาวเมื่อก่อนนี้ผมลงแต่จะใช้เอ่อ เอ่อน้ำมะขามเปียกครับแต่หลังๆมาใช้มะนาวดีกว่า ต้มยำน้ำข้นแต่ใช้มะนาวผมว่ามันจี๊ดจ๊าดกว่ากันเยอะครับรอติดตามนะครับ ครับเมนูนี้ทำกินในบ้านทำง่ายๆครับอ่าพอน้ำเดือด ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้น ข่าสำคัญที่สุดผมใส่เยอะตัวเพราะว่าบ้านผมมีเยอะ ต้องเป็นข่าอ่อนพวกนี้ครับ ใส่ต้มไก่บ้านก็อร่อยนะครับข่า ตะไคร้ ใส่ไปก่อนครับนำทางไปก่อน ครับเดี๋ยวรอให้มันเดือดนะครับ ครับผมน้ำเดือดจัดก็ ใส่มะเขือเทศลงไปหน่อย ใครไม่ชอบก็ใส่ก็ได้นะครับ มะเขือเทศใบมะกรูด เราจะปรุงทีเดียวให้มันเสร็จแล้วเราถึงจะใส่ปลาหมึกเพราะว่าปลาหมึกนี่มันจะสุก มันสุกง่ายกว่า กว่าเนื้อบางอย่างกว่าสุกง่ายกว่าปลาสุกง่ายกว่าทุกอย่างครับรอมันเดือดแป๊บนึงครับ ครับเฉพาะต้มยำปลาหมึกนะครับถึงจะใส่เอ่อเครื่องทุกอย่างลงไปกันก่อนเกลือจริงๆผมน่าใส่เกลือก่อนนะผมลืมเกลือครับใส่เกลือนิดนึง เกลือเป็นหลักครับ เมนูนี้ไม่ต้องใช้ผงปรุงรสนะครับ เกลือแล้วก็ ผมจะให้มันไวๆนะจะได้เพื่อนๆจะได้ดูแบบง่ายๆครับ น้ำพริกเผา ครับ เติมพริกเผาลงไป อ๋อนี่ผมใช้น้ำพริกเผาอย่างดียี่ห้อนี้ ยี่ห้อดังของประเทศไทยนะครับ มันจะละลายเยอะนิดมันจะละลายช้านิดนึงนะครับ เกลือเป็นหลักมันต้องใช้ผงปรุงรสอย่างเลยครับ ขอให้มีเกลือนะครับ ปรุงรสทันทีถึงจะใส่ถึงจะใส่ปลาหมึกนะครับครับเดือดเต็มที่แล้วก็ ใส่ปลาหมึกลงไปเลยครับ เราจะใส่เหมือนใส่ไม่นานนะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเอ่อ มันจะแข็งเกินปลาหมึกนะครับ นี่ครับคนแป๊บเดียวแล้วก็ เติมพริกขี้หนูสวนทุบ ครับ นมสดคานินมสด ของเมื่อคืนนะครับใส่เลย เอาแบบเข้มข้นเข้มข้นจี๊ดๆเลยครับ แล้วก็มีสาระแหน่ ถ้ามีผักสาระแหน่เอ่อไม่ใช่สาระแหน่ <laughs> ลุงเด่นกินน้ำชามาสองแก้ว <coughs> กินเอ่อเอ่อผักชีฝรั่งครับ หรือถ้ามีกุ้งใส่ด้วยก็เป็นต้มยำได้เลยนะครับนี่ครับ สีสันมันก็โอเคแล้วชิมดูแป๊บนึง เติมน้ำน้ำโอ้ยเติมมะนาวครับ อะไรของงานเติมมะนาว พอดีพอดีเพื่อนมาหาก็มี นี่กันนิดหน่อยแต่เขาเขาก็รีบกลับแล้วผมก็ไม่ได้เจอกันที่บ้านก็เลยไม่ได้ทำให้เขาชิม นะครับ เอา มันจะมันจะเข้มข้นแบบหนึ่งมะนาวนะครับแล้วก็ใส่ น้ำน้ำปลาอย่างดีหน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่หม้อไฟให้มันกำนะครับ จะเอาใส่หม้อไฟอีกทีหนึ่ง แต่เราปิดแค่แล้วครับเนี่ย พอนี้ครับ ถ้าสมมติเรากินเลยก็ไม่ต้องไม่ต้องปิดก็ได้แต่ผมจะใส่หม้อไฟ นะครับ ต้มยำปลาหมึกน้ำข้นครับ ว้าวกลมกล่อมนะครับเปรี้ยวได้ใจอยู่ ใส่มะนาวไปนะครับ ครับจะตักใส่หม้อไฟก็โอเคแล้วครับลองมาทำดูนะครับเพื่อนๆลุงเด่นนายไปได้ชิมมาดูนะครับเดี๋ยวตักใส่หม้อไฟให้ดูครับ ครับผมนี่ครับก็ เสิร์ฟใส่หม้อไฟฮ้อนๆกินแบบนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเอ่อไปแมคโครหรือไปของมันจะมีขายครับ หรือว่าไอ้ตลาดนัดเลยจะมีขายหม้อไฟเนี่ยซื้อไว้ซื้อไว้กับบ้านก็ได้ครับร้อยกว่าบาทนะครับแล้วก็ซื้อแอลกอฮอล์แห้งมาก้อนละ บาทสองบาทเองนะครับ เวลาเขากินต้มยำหม้อไฟมันก็ได้ฮ้อนๆสดฮ้อนๆกินแบบนี้เลยครับนะครับ กินคือว่ากินสดๆเลยเดี๋ยวเรียนมาได้จิ้มดูวันนี้เอ่อใจน้ำพริกเผา สูตรอย่างดีน้ำสีสันมันเหมือนไข่แดงตัวไหนแต่ว่า รสชาติมันถึงใจครับนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเอ่อพวกเอ่อเครื่องผงปรุงรสหน่อยก็เติมหน่อยก็ได้นะครับเติมเกลือเติมน้ำเติมน้ำปลาเข้าไปนะครับก็รสชาติจะได้เลยเปรี้ยวแล้วก็กลมกล่อมครับ ทำมายากเกินเรามาทำดูนะครับก็ถ้าสูตรลุงเด่น ผักชีฝรั่งมันหมอมีครับมันจะมีผมไม่ได้ไปตลาดผมมาคำผมใส่ใบกะเพรามันเหลือจากวันก่อนนะครับ ใบกะเพรานี่ก็จะให้ความ หอมดีนะครับ ถ้ามีพริกแห้งแล้วเอาไปย่างย่างไฟแล้วมัน ยียีใส่นะครับใช่เลยโอ้น้ำลาย ปิดเลยครับขอตัวชิมก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามครับ วันนี้ลุงเด่นก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ครัวบ้านทุ่งของลุงเด่นนะครับ